ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเสียท่าใคร เหมือนกับคุณโจรกฤษณะผู้นี้ เธอจะทำอย่างไรครับพี่น้อง ดู
ตายแล้ว ดูสิ ดูสิไหนอายเขาไปถึงนั่น ไปถึงลูกผู้หญิงก่อนดูสิมีผัวเป็นโจร
โอ้โห เออ ดูเพจน้องวิกครับแข้งขาสั่นเลยครับ ดูเดินเหินเป็นพวกสำล้อเมาเหล้าขาวเลยครับ เออ
ทุเรศ
ตะคริวขึ้น ข้างเนี้ยชาดิบเลยชาข้างเนี้ยกาแฟ
คู่นี้ทำยังไงก็ยังดูน่ารักครับพี่น้อง
ไม่จะเล่นอะไร เป็นไงบ้างไงบอกแล้ว เดี๋ยวดูลูกน้องพี่ผลงานเป็นยังไง
มาดูอีกคู่นี้ครับโอ้โห
บอกว่าอย่าขัดขืน
อีนี่เดินไม่ไหวเลยครับ
เป็นไงเป็นไง
เออติดแค่เลยครับ
เล่นเอาไม่มันยะมันจังเลย แต่มันก็อร่อยดีว่ะเพราะอย่างเงี้ยคงไม่ไปนอนแล้ว
โอ้ ยนี่ครับ
อันมีเสือประจำตัวด้วย
เสือครับถือไม่ไหวเลยครับนี่
เป็นอะไรครับพี่ ไหวไหมคะเนี่ย
โอ้ ครับ
นั่งนั่งนั่งพักก่อนนั่งพักกันก่อน
เออไม่เอามันยักมันยัก
พี่กฤษณะ ป้าหลักอยากกลับบ้านก่อนได้หรือเปล่า
ปานัน จะกลับไปไหนฮะตอนนี้เราเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วนะแล้วจะทิ้งผัวให้อยู่คนเดียวทำได้ยังไงนี่
น่ะน่ะ
ที่พี่ทำไปทุกสิ่งทุกอย่างเพราะความรักที่พี่มีต่อปานันแล้วพี่บอกเลยนะว่าพี่ไม่เคยรักผู้หญิงคนไหนเจ้าคือคนแรกสำหรับชีวิตของพี่ ปานันฟังให้ดีนะพี่ขอสัญญาที่จะรักปานันเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่วันนี้ต้องนอนกับพี่ที่นี่
น้องพี่นะ
เช้า ฟ้าสางค่อยกลับบ้าน
ตะวันเริ่มตกดิน
อยากกลับบ้านไปหาเมียเถอะได้หรือเปล่า
ดูเวลามืด
ถ้าปานันยี่กลับบ้านคืนนี้หนีกลับก่อนแล้วก็รับรองว่า คุณหญิงหนดเดือดร้อนแน่
เออ
เอายังไง
เออ
กลับไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่กลับก็ได้
เออ นอนกับพี่ที่นี่อยู่ใกล้ๆกัน นะ แล้วห้ามหนีไปไหน
คุณโจรกฤษณะ
จะนอนแล้วเลย
เหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางนะครับนี่ ก็ปล่อยกลับไปแล้วเหลือแต่ปาหนันครับท่านผู้ชมที่รบเธอจะทำอย่างไร รับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้องสำหรับช่วงนี้
กฤษณะ กฤษณะ แกมันคนชั่ว วันนี้มึงต้องตาย เฮ้กฤษณะมันหลับสนิทตายแน่แล้วไอ้กฤษณะ ฉันรอช่องทาง จังหวะเพื่อสิ้นพันธะทอดทอนความมีกระจ้วงหมายแทงดวงใจ เพื่อตัดอะไร ขาดรอน
หวังจะเอาชีวิตของคุณโจร คุณโจรลืมตามาเห็นแล้ว เธอตกใจ
ข้าพี่เหรอ
วิ่งหนีไปเลยครับ
เฮ้ย กลับมา
เหลืออีกคู่นี้ครับ คู่นี้จะเป็นหนมครกก็แดกไม่ลง
ปากดีนะพบ มึงทำแบบนี้มึงทำได้ยังไง ไอ้คนเลวไอ้คนชั่ว มึงรู้ไหมว่ากูต้องเสียหอยอะไร
เฮ้ย
เสียหาย
เสียหาย
มึงทำแบบนี้กูยอมไม่ได้มึงทำแบบนี้มึงอย่าอยู่เลยตายตาย
อ้า โอ้โห โอ้โห จบโดยนะ จบการแสดงกันต่อครับพี่น้อง